มายืนอยู่ที่การ
แล้วก็ไปสันเขื่อนเหรอ
หรือจะไปเล่นน้ำตกจอกกระดิ่งก่อนก็ได้นะ
คิดว่าไม่ค่ะตอนแรกอ่ะไม่จะไปสังขะแต่รถมันถึงแค่ทองผาภูมิก็เลยนอนนี่
มา เย็นเหรอ
ค่ะมาเย็น
กี่โมง
มาถึง3 ทุ่มแล้วค่ะ
เที่ยวสุดท้าย
ค่ะ
ท้าย
สุดท้ายจริงๆนึกว่าไม่มีรถมาแล้ว
เที่ยวสุดท้ายเลยอ่ะ
ค่ะ
6:30ก็แรกไอ้เที่ยวสุดท้าย
ดี ดีสุดเลยแสดงว่าเขาอยากให้มาเที่ยวที่นี่
อ่ะค่ะ
ก่อนไป
นี่ถ้าไม่ทัน
นี่ที่เขื่อน
เที่ยวสุดท้ายสงสัยตัดใจแล้วไม่มาแล้ว
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนใจกลับอีก
รอรถพรุ่งนี้เช้าต่อ
ไป
นี้เราอยู่ที่อยู่ด้วยกันสิ เอากล้องอยู่ด้วยกันมา
ไม่ให้เอาวิวก่อนให้ดูเขื่อนวชิราลงกรณ์
นี่
วันนี้มากับสุภัตรา ดูวิวไปก่อนนะคะเรามาถึงเขื่อนแล้วเราเที่ยวแบบวิ่งเที่ยวนะคะจุดละ5 นาที เราไม่ได้วางแผนอะไรไว้เลย
แล้วก็หมุนกลับสิ หมุนกลับ นี่ เรามาสองคน
ดูมืดๆไปก่อนนะคะพวกเราพาเที่ยวกันที่เขื่อนวชิราลงกรณ์ นี่ดูวิวไปนะคะ เห็นแต่พวกเราก็พอแล้วก็ดูวิวไปเรื่อยๆ อ่ะนะคะมาถึงแล้วเอาเป็นว่าดูวิวกันแค่นี้ก่อนนะคะ
ค่ะแล้วเราก็ไปต่อหมุนหมุน